ยินดีต้อนรับสู่ Brain Nuggets Time Podcast ค่ะ ย่อยเรื่องน่าสนใจให้ฟังง่ายเหมือนคุยกับเพื่อน และค้นหานักเก็ตแห่งความรู้ไปกับเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดวงอาทิตย์ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องแสงแดดหรือความร้อนที่เราเจอทุกวันนะคะ เราจะมองให้ลึกลงไปถึงเอ่อพลังงานที่มองไม่เห็นหรือพลังเงียบๆที่แผ่ออกมา แล้วก็มีผลมากๆเลยกับทุกอย่างในระบบสุริยะรวมถึงโลกเราด้วยค่ะ
ครับผม วันนี้เรามีข้อมูลจากงานศึกษาหลายชิ้นเลยนะครับ เกี่ยวกับฟิสิกส์ดาราศาสตร์ พลังงานรูปแบบต่างๆ ของดวงอาทิตย์ เราจะมาดูกันว่าพลังงานที่มองไม่เห็นพวกนี้คืออะไร มาจากไหน เดินทางมายังไง แล้วมันส่งผลกระทบสำคัญอะไรกับโลกกับเทคโนโลยีของเราบ้างนะครับ
เหมือนตามรอยพลังงานลึกลับที่เรามองไม่เห็น แต่จริง ๆ แล้วมันขับเคลื่อนทุกอย่างเลย ตั้งแต่ใจกลางดาวฤกษ์ไปจนถึงเอ่อมือถือที่เราใช้กันเนี่ยค่ะ เริ่มกันที่ต้นกำเนิดเลยดีไหมคะ พลังงานมหาศาลทั้งหมดนี้มันมาจากไหนกันคะ
มาจากใจกลางเลยครับ หรือที่เรียกว่าแก่นกลางของดวงอาทิตย์ สภาพตรงนั้นนี่เอ่อเรียกว่าสุดขั้วเลยครับ อุณหภูมิสูงปรี๊ดถึง สิบห้า ล้านองศาเซลเซียส แล้วความดันก็มหาศาลแบบว่าสูงกว่าความดันบรรยากาศโลกเราเป็นแสนล้านเท่าเลยนะครับ องค์ประกอบหลักๆ ก็ต่างจากพื้นผิวนะครับ ส่วนใหญ่เป็นไฮโดรเจนกับฮีเลียมในสภาพที่เรียกว่าพลาสมา
แล้วกระบวนการสร้างพลังงานตรงนั้น ก็คือนิวเคลียร์ Fusion ที่เราเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ โดยเฉพาะแบบปฏิกิริยาลูกโซ่โปรตอนโปรตอน ซึ่งมันไม่ใช่การเผาไหม้แบบจุดไฟธรรมดาเนอะ เพราะไม่มีออกซิเจนพอ แต่เป็นการหลอมนิวเคลียสไฮโดรเจนเข้าด้วยกัน
ถูกต้องครับ หัวใจหลักของพลังงานตรงนี้ก็คือสมการอมตะ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ของไอน์สไตน์นั่นเอง ในทุกๆ วินาทีนะครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยจะหลอมไฮโดรเจนประมาณ เจ็ดร้อย ล้านตัน ให้กลายเป็นฮีเลียมสัก หกร้อยเก้าสิบห้า ล้านตัน มวลสารประมาณ ห้า ล้านตันที่ดูเหมือนหายไปนั่นแหละครับ ที่เปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานมหาศาล ส่วนใหญ่ก็ออกมาเป็นโฟตอน หรืออนุภาคแสง เริ่มต้นเป็นรังสีแกมมาพลังงานสูงมากๆเลย แล้วก็มีอนุภาคลึกลับอย่างนิวทริโนด้วยครับ
อุ้ยห้าล้านตันต่อวินาที ฟังดูเหมือนมันบ้งระเบิดตูมตามรุนแรงมากๆเลยนะคะ แต่ข้อมูลที่เราดูกันมากลับบอกว่าจริง ๆ แล้วกระบวนการนี้ถ้ามองระดับเล็ก ๆ ระดับอะตอมเนี่ยมันค่อนข้างช้าอย่างไม่น่าเชื่อเลย อันนี้เป็นยังไงเหรอคะ
อ่า อันนี้น่าสนใจมากครับ ใช่ครับ ถึงแม้พลังงานรวมๆมันจะมหาศาลเพราะดวงอาทิตย์มันใหญ่มากๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าซูมไปดูอะตอมแต่ละตัวเนี่ย โอกาสที่มันจะเกิด Fusion ได้จริงๆเนี่ย มันต่ำมากเลย สภาวะในแก่นกลางมันแค่แบบว่าเฉียดฉิวพอดีพอดีที่จะทำให้เกิดได้ ความช้าตรงนี้นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย ที่ทำให้ดวงอาทิตย์มีเชื้อเพลิง พอจะอยู่ได้อีกเป็นพันๆล้านปี ถ้ามันเกิดง่ายกว่านี้ ป่านนี้มอดไปนานแล้วครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือความเสถียรแบบนี้นี่เองที่ทำให้ระบบสุริยะอยู่ได้นานขนาดนี้ แล้วพลังงานที่เริ่มเป็นรังสีแกมมาพลังสูงมากๆ เนี่ย มันเดินทางออกมาถึงผิวให้เราเห็นเป็นแสงสว่างได้ยังไงคะ เห็นว่าใช้เวลานานมากเลย
ใช่ครับ นานมากเป็นแสนปีเลยทีเดียวครับ โฟตอนรังสีแกมมาที่เกิดในแก่นกลางเนี่ย มันไม่ได้พุ่งตรงออกมาเลยนะครับ มันต้องเดินทางฝ่าเนื้อสารที่หนาแน่นมากๆของดวงอาทิตย์ออกมา จะถูกดูดกลืนแล้วก็ปล่อยออกมาใหม่นับครั้งไม่ถ้วนเลย เขาเปรียบเหมือนคนเมาเดินเปะปะที่เรียกว่าการเดินสุ่ม random walk นะครับ ทุกครั้งที่ถูกปล่อยออกมาใหม่ พลังงานมันก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งพอมาถึงพื้นผิว ก็กลายเป็นแสงที่ตามองเห็น รังสีอินฟราเรดแล้วก็รังสีอื่นๆ ที่พลังงานน้อยลงไปแล้วครับ
อ๋อ ซึ่งมันต่างจากนิวทริโนแบบคนละเรื่องเลยที่ว่ากันว่าแทบไม่ทำปฏิกิริยากับอะไรเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นิวทริโนนี่เหมือนผีเลย มันทะลุผ่านสสารเกือบทุกอย่างได้สบายๆ รวมถึงตัวดวงอาทิตย์เองด้วย มันเลยใช้เวลาเดินทางจากแก่นกลางมาถึงโลกเราแค่ประมาณ แปด นาทีกว่าๆ เท่านั้นเอง ตรงนี้ทำให้เกิดเรื่องน่าสนใจคือ แสงอาทิตย์ที่เราเห็นกันอยู่วินาทีนี้เนี่ย จริง ๆ คือพลังงานที่ถูกสร้างเมื่อแสนปีที่แล้วนะครับ แต่ในเวลาเดียวกัน อนุภาคนิวทริโนที่กำลังพุ่งผ่านตัวเราตอนนี้ เพิ่งจะเกิดในแก่นกลางดวงอาทิตย์เมื่อ แปด นาทีก่อนนี้เอง
โหเหมือนกับว่านิวทริโนมันส่งข่าวสารสดสดร้อนร้อนๆจากใจกลางดวงอาทิตย์มาให้เราเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และความสำคัญตรงนี้ก็พิสูจน์แล้วด้วย ตอนที่นักวิทยาศาสตร์เขาตรวจเจอนิวทริโนบนโลกได้น้อยกว่าที่ทฤษฎีบอกไว้มาก ๆ เกิดเป็นปัญหาใหญ่เลย เรียกว่าปัญหานิวทริโนจากดวงอาทิตย์ ซึ่งสุดท้ายก็นำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่มาก ว่าจริง ๆ แล้วนิวทริโนมันมีมวล และก็เปลี่ยนชนิดไปมาระหว่างเดินทางได้ ที่เรียกว่าการแกว่งของนิวทริโน อันนี้ถือเป็นการปฏิวัติความเข้าใจในฟิสิกส์อนุภาคพื้นฐานเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นว่า เออ การศึกษาดาวฤกษ์เนี่ย มันให้คำตอบเกี่ยวกับกฎพื้นฐานของจักรวาลได้จริง ๆ
น่าทึ่งมาก ๆ ค่ะ ทีนี้นอกจากแสงสว่างที่ตาเราเห็นเนี่ย พลังงานที่มาถึงโลกยังมีรูปแบบอื่นอีกใช่ไหมคะ เริ่มจากตัวที่ให้ความร้อนก่อนเลย อินฟราเรด ไอ อาร์ อันนี้สัดส่วนเยอะสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยของพลังงานทั้งหมดที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์ มาในรูปอินฟราเรดหรือ ไอ อาร์ ตัวนี้แหละครับ คือตัวขับเคลื่อนหลักเลยของอุณหภูมิบนผิวโลก คือพอแสงอาทิตย์ ส่วนใหญ่ก็แสงที่มองเห็นกับ ยู วี คลื่นสั้น มาถึงโลกใช่ไหมครับ โลกก็จะดูดพลังงานส่วนหนึ่งไว้ แล้วก็แผ่พลังงานนั้นกลับออกมาในรูปของรังสี ไอ อาร์ ซึ่งเป็นคลื่นยาวกว่า อันนี้แหละคือความร้อนที่เราเรารู้สึกกัน
แล้วที่มันไปเกี่ยวกันกับปรากฏการณ์เรือนกระจกล่ะคะ มันเป็นยังไงเหรอคะ
อ๋อ คือก๊าซบางชนิดในบรรยากาศโลกเรา อย่างเช่นไอน้ำคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยครับ มันมีคุณสมบัติพิเศษ คือมันยอมให้แสงคลื่นสั้นๆ จากดวงอาทิตย์ผ่านเข้ามาได้ง่าย ๆ แต่พอโลกแผ่รังสี ไอ อาร์ ที่เป็นคลื่นยาวออกไป ก๊าซพวกนี้มันดันดูดซับเอาไว้ แล้วก็แผ่ความร้อนนั้นกลับลงมาที่ผิวโลกอีกที มันก็เหมือนมีผ้าห่มคลุมโลกไว้ กักเก็บความร้อนเอาไว้ นี่คือปรากฏการณ์เรือนกระจกตามธรรมชาติ ซึ่งจริงๆ แล้วจำเป็นนะครับ เพราะมันทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเราอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียสกำลังดีเลย ถ้าไม่มีปรากฏการณ์นี้ โลกเราจะหนาวเย็นมากๆ ถึงลบ สิบแปด องศาเลยครับ
อ๋อ เป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้โลกเราอบอุ่นพอดีพอดีนี่เองนะคะ ถัดมาก็คือรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ ยู วี ที่เราได้ยินบ่อยๆ ว่ามีทั้งดีทั้งร้าย
ถูกต้องครับ ยู วี นี่สัดส่วนพลังงานน้อยกว่า ไอ อาร์ นะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพลังงานต่อโฟตอนเนี่ยสูงกว่า เราแบ่งย่อยๆ เป็น ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ ยู วี ซี โชคดีมากๆ ที่เรามีชั้นโอโซนในบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์คอยเป็นเกราะป้องกันให้ มันช่วยกรอง ยู วี ซี ที่อันตรายสุดๆออกไปหมดเลย แล้วก็กรอง ยู วี บี ส่วนใหญ่ออกไปด้วย ทำให้ที่ลงมาถึงพื้นโลกหลักๆ ก็จะเป็น ยู วี เอ กับ ยู วี บี บางส่วนครับ
แล้วประโยชน์ของ ยู วี ที่พอจะมีอยู่บ้างคืออะไรคะ
ประโยชน์ที่ชัดๆ เลยก็คือมันช่วยกระตุ้นให้ผิวหนังเราสังเคราะห์วิตามินดีได้ครับ ซึ่งสำคัญกับกระดูก ระบบภูมิคุ้มกัน จริงๆ แค่โดนแดดอ่อนๆ แป๊บเดียวก็พอแล้วนะครับ นอกจากนี้ทางการแพทย์เขาก็มีการเอา ยู วี ไปใช้รักษาโรคผิวหนังบางอย่าง หรือใช้ฆ่าเชื้อโรคด้วย
แต่ด้านลบก็เยอะเหมือนกันโดยเฉพาะกับผิวหนังตาเราเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ยู วี บี นี่ตัวหลักเลยที่ทำให้ผิวไหม้แดด แล้วถ้าโดนสะสมนานๆ ก็เพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังได้ชัดเจนเลย เพราะมันทำลาย ดี เอ็น เอ ในเซลล์ผิวเราโดยตรง ส่วน ยู วี เอ ถึงไม่ค่อยทำให้ไหม้ แต่ทะลุผิวได้ลึกกว่า ทำให้เกิดริ้วรอย ผิวแก่ก่อนวัย แล้วก็เป็นปัจจัยเสี่ยงเรื่องต้อกระจกที่ตาด้วยครับ แถม ยู วี เอ ยังไปช่วยเสริมฤทธิ์ ยู วี บี ในการก่อมะเร็งอีกต่างหาก แล้ว ยู วี ไม่ได้แย่แค่กับสิ่งมีชีวิตนะครับ มันทำลายวัสดุพวกพลาสติก โพลิเมอร์ต่างๆ ได้ด้วย อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยสำหรับวัสดุในยานอวกาศที่ต้องตากแดดตลอดเวลา
ฟังดู ยู วี นี่ซับซ้อนจังเลยนะคะ ทั้งช่วยสร้างเกราะโอโซนปกป้องตัวเอง แต่ก็ยังเล็ดลอดลงมาทำร้ายเราได้อีก
เป็นแบบนั้นเลยครับ ยู วี นี่แหละที่เป็นพลังงานขับเคลื่อนปฏิกิริยาเคมีที่สร้างโอโซนขึ้นมาในบรรยากาศชั้นสูงๆ ซึ่งโอโซนก็มาช่วยดูดซับ ยู วี ที่อันตรายกว่าไว้ แต่ขณะเดียวกัน ยู วี ที่รอดลงมาได้ ก็เป็นเหมือนแรงกดดันทางวิวัฒนาการทำให้สิ่งมีชีวิตต้องปรับตัว ต้องป้องกันตัวเอง เช่น สร้างเม็ดสีเมลานินในผิว หรือพัฒนากลไกซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่เก่งๆ ขึ้นมาครับ
ไปต่อกันที่พลังงานสูงขึ้นไปอีกนะคะ รังสีเอ็กซเรย์พลังงานระดับนี้มาจากส่วนไหนของดวงอาทิตย์คะ เพราะเหมือนว่าพื้นผิวที่เราเห็น หรือโฟโตสเฟียร์ที่ร้อนประมาณ หกพัน องศาเนี่ย ไม่น่าจะพอ
คำถามดีเลยครับ รังสี X ไม่ได้มาจากโฟโตสเฟียร์ครับ แต่มาจากชั้นบรรยากาศที่อยู่ถัดออกไปอีก เบาบางกว่ามาก ๆ ที่เรียกว่าโคโรนา ซึ่งเป็นบริเวณที่ เอ่อ น่าทึ่งปนน่าฉงนมาก เพราะมันร้อนเป็นล้านล้านองศาเซลเซียสเลย ร้อนกว่าพื้นผิวเป็นร้อยเป็นพันเท่า
ล้านองศา โห ทำไมมันร้อนขนาดนั้นได้คะ ทั้งๆที่อยู่ห่างจากแก่นกลางออกมาตั้งเยอะ
นั่นแหละครับ คือหนึ่งในปริศนาใหญ่เลยของฟิสิกส์สุริยะ ที่เรียกว่าปัญหาความร้อนของโคโรนา ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ทฤษฎีหลักๆ ก็เชื่อว่ามันเกี่ยวกับพลังงานจากสนามแม่เหล็กที่ซับซ้อนมากๆ ของดวงอาทิตย์ ที่มันถ่ายเทพลังงานขึ้นมาสู่โคโรนาด้วยกลไกต่างๆ เช่น อาจจะเป็นคลื่นในพลาสมา หรือการระเบิดเล็กๆ ต่อเนื่องที่เรียกว่า nanoflares ความร้อนมหาศาลนี่แหละครับ ที่ทำให้อะตอมในโคโรนาเสียอิเล็กตรอน กลายเป็นพลาสมาที่ร้อนจัด แล้วพลาสมานี่แหละที่ปล่อยรังสี X ออกมา
อ๋อ การสังเกตด้วยรังสี X ก็เลยช่วยให้เรามองเห็นโคโรนาได้
ใช่ครับ กล้องโทรทรรศน์รังสี X ที่อยู่ในอวกาศนะครับ เพราะรังสี X โดนบรรยากาศโลกดูดไปหมด มันทำให้เราเห็นโครงสร้างแปลกๆ สวยๆ ในโคโรนาได้ อย่างเช่น วงโค้งพลาสมาใหญ่ ๆ ที่โดนสนามแม่เหล็กกักไว้ coronal loops หรือบริเวณที่ดูมืดๆหน่อย หนาแน่นน้อยกว่า ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของลมสุริยะความเร็วสูง ที่เรียกว่า coronal holes ความสว่างของรังสี X เนี่ยยังบอกได้ด้วยว่าดวงอาทิตย์กำลังมีกิจกรรมมากน้อยแค่ไหนครับ
หมายความว่าพวกการระเบิดแรงๆ อย่างการลุกจ้า ก็จะเห็นชัดในรังสี X ด้วย
ชัดเจนเลยครับ การลุกจ้าระดับ M หรือ X ที่เป็นการปล่อยพลังงานพรวดพราดออกมาเนี่ย จะมีการปล่อยรังสี X เข้มข้นมาก ๆ ซึ่งรังสี X นี้เดินทางมาถึงโลกด้วยความเร็วแสงเลย แล้วก็ไปกระทบชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ทำให้การสื่อสารวิทยุคลื่นสั้น ดับไปได้ ที่เรียกว่า radio blackouts นะครับ กลไกสำคัญที่เชื่อว่าอยู่เบื้องหลังทั้งความร้อนโคโรนาและการลุกจ้า ก็คือกระบวนการที่เรียกว่าการเชื่อมต่อใหม่ของสนามแม่เหล็ก magnetic reconnection
การเชื่อมต่อใหม่ของสนามแม่เหล็ก ฟังดูยากจังค่ะ อธิบายง่าย ๆ คืออะไรคะ
เอ่อลองนึกภาพเส้นแรงแม่เหล็กของดวงอาทิตย์นะครับ มันจะซับซ้อนบิดเบี้ยวไปมา เหมือนเราเอาหนังสติกมาพันกันยุ่งๆ ทีนี้พอเส้นแรงแม่เหล็กที่มีทิศทางตรงกันข้ามกัน มันเข้ามาใกล้กันมากๆ มันจะเกิดการตัดแล้วก็ต่อใหม่อย่างรวดเร็วเลยครับ เหมือนหนังสติกที่พันกันอยู่ดีๆ มันขาดออกจากกัน แล้วก็ดีดตัวออก พลังงานแม่เหล็กที่สะสมไว้มหาศาล ก็จะถูกปลดปล่อยพรวดออกมาเลย ออกมาในรูปความร้อน การเร่งอนุภาคให้เร็วขึ้น แล้วก็รังสีต่างๆ นี่คือกลไกหลักเลยครับ ที่ขับเคลื่อนปรากฏการณ์แรงๆ บนดวงอาทิตย์ ทั้งแฟลร์ ทั้ง ซี เอ็ม อี แล้วก็อาจจะรวมถึงการสร้างลมสุริยะด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นกลไกปล่อยพลังงานที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทีนี้นอกจากพลังงานที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้ว ดวงอาทิตย์ยังปล่อยสสารออกมาด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าลมสุริยะ Solar wind
ใช่ครับ ลมสุริยะคือกระแสของอนุภาคมีประจุ หรือพลาสมานะครับ ส่วนใหญ่ก็โปรตอนกับอิเล็กตรอน ที่ไหลออกจากโคโรนาตลอดเวลาเลยไม่เคยหยุด มันไหลแผ่ออกไปทั่วระบบสุริยะเลยครับ แล้วก็พาสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ติดตัวไปด้วย ซึ่งพอออกไปในอวกาศแล้วเราก็เรียกว่า สนามแม่เหล็กระหว่างดาวเคราะห์หรือ ไอ เอ็ม เอฟ ครับ
ความเร็วของลมสุริยะนี่มันเท่ากันตลอดไหมคะ หรือว่าเปลี่ยนไปมาได้
เปลี่ยนแปลงได้ครับ มีทั้งลมช้า ความเร็วประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อวินาที อันนี้มักจะมาจากแถวๆเส้นศูนย์สูตรของดวงอาทิตย์นะครับ บริเวณที่โคโรนาดูเหมือนเป็นหมวกคลุมอยู่ แล้วก็มีลมเร็วที่อาจจะเร็วถึง ห้าร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตรต่อวินาที พวกนี้มักจะพุ่งออกมาจากโพรงโคโรนาที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ ที่เป็นบริเวณสนามแม่เหล็กเปิดออกสู่อวกาศ พลาสมาเลยไหลออกง่าย
แล้วถ้าเกิดลมเร็วมันพัดมาทันลมช้าที่ออกไปก่อนล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ มันจะเกิดการชนกันครับ แล้วก็บีบอัดพลาสมาตรงนั้น ทำให้เกิดเป็นบริเวณที่หนาแน่นขึ้น ความดันสูงขึ้น เรียกว่าบริเวณปฏิสัมพันธ์ร่วงหมุนหรือ ซี ไอ อาร์ ซึ่ง ซี ไอ อาร์ พวกนี้พอพัดผ่านโลกเรา ก็สามารถรบกวนสนามแม่เหล็กโลก แล้วก็ทำให้เกิดพายุแม่เหล็กโลกแบบที่ไม่แรงมากได้เหมือนกันครับ นอกจากนี้ ลมสุริยะนี่แหละครับ คือตัวที่สร้างฮีลิโอสเฟียร์ขึ้นมา เป็นเหมือนฟองแม่เหล็กยักษ์ที่ห่อหุ้มระบบสุริยะเราไว้ทั้งหมดเลย ช่วยป้องกันเราจากรังสีคอสมิกพลังงานสูงๆส่วนใหญ่ที่มาจากนอกระบบสุริยะได้ด้วยครับ
เราวนกลับมาเรื่องอนุภาคอีกครั้งนะคะ การศึกษาลมสุริยะ นิวทริโน หรืออนุภาคอื่น ๆ จากดวงอาทิตย์เนี่ย มันให้ความรู้อะไรกับเราอีกบ้างคะ นอกจากเรื่องการแกว่งของนิวทริโนที่เล่าไปตอนต้น
การศึกษาสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการพื้นฐานที่เกิดในดวงอาทิตย์ แล้วก็ในพลาสมาทั่ว ๆ ไปด้วยครับ อย่างลมสุริยะเนี่ยช่วยให้เราศึกษาว่าอนุภาคมันถูกเร่งให้มีพลังงานสูงขึ้นได้ยังไง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดทั่วจักรวาลเลยนะครับ การวิเคราะห์ส่วนประกอบของลมสุริยะ ก็บอกเราได้ว่าดวงอาทิตย์ประกอบด้วยอะไรบ้าง ส่วนนิวทริโนก็ยังเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดอยู่ดี ในการดูว่าเกิดอะไรขึ้นในแก่นกลางแบบสดๆ ช่วยทดสอบแบบจำลองวิวัฒนาการดาวฤกษ์ได้ครับ
ทีนี้มาถึงการระเบิดใหญ่ ๆ ที่เรามักจะได้ยินข่าวกันบ่อยๆ ค่ะ ระหว่างการลุกจ้าหรือ solar flare กับการปลดปล่อยมวลของโคโรนาหรือ ซี เอ็ม อี สองอย่างนี้มันต่างกันยังไงคะ เห็นว่าบางทีก็เกิดพร้อม ๆ กัน
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยครับ เพราะสองอย่างเนี้ยคนมักจะสับสนกันบ่อยๆ ถึงแม้จะเกิดจากกลไกปล่อยพลังงานแม่เหล็กใกล้ๆจุดดับเหมือนกัน แต่ลักษณะกับผลกระทบต่างกันเยอะเลยครับ การลุกจ้าหรือ flare เนี่ยคือการระเบิดของพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เป็นแสงวาบจ้าเลย มีรังสีทุกชนิดตั้งแต่คลื่นวิทยุไปจนถึงแกมมา มันเดินทางด้วยความเร็วแสง แป๊บเดียว แปด นาทีกว่าๆ ก็ถึงโลกแล้ว ผลกระทบหลักๆ เลยคือไปรบกวนชั้นไอโอโนสเฟียร์ทำให้วิทยุ เอช เอฟ หรือคลื่นสั้นดับ สัญญาณ จี พี เอส อาจจะเพี้ยนไปได้
แล้ว ซี เอ็ม อี ล่ะคะ
ส่วน ซี เอ็ม อี เนี่ยคือการปะทุของก้อนพลาสมากับสนามแม่เหล็กขนาดมหึมาออกมาจากโคโรนาเลยครับ นึกภาพเหมือนฟองสบู่ยักษ์ที่มีมวลเป็นพันล้านตันถูกดีดออกมา มันเดินทางช้ากว่าแสงเยอะครับ อาจจะใช้เวลาตั้งแต่ สิบห้า ชั่วโมง ไปจนถึงหลายวันเลยกว่าจะมาถึงโลก ผลกระทบหลักของ ซี เอ็ม อี คือการพุ่งชน แล้วก็ปั่นป่วนสนามแม่เหล็กโลกอย่างรุนแรงทำให้เกิดพายุแม่เหล็กโลก Geomagnetic Storm ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบไฟฟ้า ดาวเทียมอะไรพวกนี้ได้ครับ
มีคำเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีครับที่เขาชอบเปรียบกันคือการยิงปืนใหญ่ การลุกจ้า flare ก็เหมือนแสงวาบที่ปากกระบอกปืนนะครับ คือเป็นแสงสว่างจ้ามาเร็วมาก แต่พลังงานหลักๆ เป็นรังสี ส่วน ซี เอ็ม อี ก็คือลูกกระสุนปืนใหญ่นั่นแหละครับ เป็นก้อนมวลเคลื่อนที่ช้ากว่า แต่พอชนเป้าหมายคือโลก มันจะถ่ายเทพลังงานจนพลังงานแม่เหล็กมหาศาล ก่อความเสียหายได้มากกว่าในระยะยาว
โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่า ซี เอ็ม อี นี้น่ากังวลกว่า ในแง่ผลกระทบต่อระบบต่างๆ บนโลก
โดยทั่วไปใช่ครับ โดยเฉพาะถ้ามันพุ่งตรงมาหาโลกพอดี และปัจจัยสำคัญมาก ๆ อีกอย่างก็คือ ทิศทางของสนามแม่เหล็ก ที่มันฝังตัวมากับก้อน ซี เอ็ม อี นั้นด้วยนะครับ ถ้าสนามแม่เหล็กใน ซี เอ็ม อี มันชี้ไปทางทิศใต้ ซึ่งตรงข้ามกับทิศปกติของสนามแม่เหล็กโลกด้านที่หันหาดวงอาทิตย์นะ มันจะเชื่อมต่อกับสนามแม่เหล็กโลกได้ดีมากเลยทำให้เกิดการถ่ายเทพลังงานเข้ามามหาศาล เกิดเป็นพายุแม่เหล็กโลกที่รุนแรงมาก ๆ ระดับ จี สาม ถึง จี ห้า ได้เลยครับ แต่ถ้ามันชี้ไปทางเหนือหรือทางอื่น ผลกระทบก็จะน้อยลงเยอะครับ ปรากฏการณ์พวกนี้มักจะเกิดบ่อย เกิดแรงขึ้น ในช่วงที่ดวงอาทิตย์มีกิจกรรมสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี ที่เรียกว่า Solar Maximum ครับ
ทั้งหมดนี้รวมๆกันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าสภาพอวกาศหรือ Space Weather ที่เราได้ยินกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สภาพอวกาศก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมในอวกาศ โดยเฉพาะแถวแถวโลกเราเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากกิจกรรมของดวงอาทิตย์นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นลมสุริยะ โดยเฉพาะลมเร็วจากโพรงโคโรนา ซี เอ็ม อี หรืออนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ เอส อี พี พอสิ่งเหล่านี้เดินทางมาถึงโลก แล้วก็มาเจอกับสนามแม่เหล็ก บรรยากาศของโลก ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่าง ๆ ที่เราเรียกรวม ๆ ว่า ผลกระทบจากสภาพอวกาศครับ
ซึ่งปรากฏการณ์ที่สวยที่สุดก็คือแสง Aurora หรือแสงเหนือแสงใต้
ใช่ครับ Aurora เป็นผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจน สวยงามที่สุดเลยของปฏิสัมพันธ์นี้ มันเกิดจากอนุภาคมีประจุ ส่วนใหญ่ก็อิเล็กตรอน จากลมสุริยะหรือ ซี เอ็ม อี ที่โดนเร่งพลังงาน แล้วก็ถูกสนามแม่เหล็กโลกนำทางให้พุ่งเข้าบรรยากาศชั้นบนแถวแถวขั้วโลก พออนุภาคพวกนี้ไปชนกับอะตอมออกซิเจน ไนโตรเจน ก็เป็นกระตุ้นให้อะตอมพวกนั้นเปล่งแสงสีต่างๆ ออกมาที่เราเห็นเป็นม่านแสงเต้นระบำสวยๆ นั่นแหละครับ ยิ่งพายุแม่เหล็กโลกรุนแรงเท่าไหร่ Aurora ก็จะยิ่งสว่าง แล้วก็เห็นได้ในละติจูดที่ต่ำลงมามากขึ้นด้วยครับ
ความเสี่ยงซ่อนอยู่เยอะเลย โดยเฉพาะกับเทคโนโลยีสมัยนี้
แน่นอนครับ ผลกระทบอาจจะรุนแรงแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยครับ โครงข่ายไฟฟ้า พายุแม่เหล็กโลกแรงๆเนี่ย มันเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลในสายส่งยาวๆ หรือท่อส่งต่างๆ บนผืนโลกได้ เรียกว่า จี ไอ Freeze กระแสนี้อาจจะทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าใหญ่ ๆ เสียหาย หรือทำงานผิดพลาด ไฟดับเป็นวงกว้างได้เลยครับ ดาวเทียม อนุภาคพลังงานสูงๆ ก็ทำลายแผงโซลาร์เซลล์หรือวงจรอิเล็กทรอนิกส์บนดาวเทียมได้ การเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศชั้นบนสุด ก็อาจทำให้ดาวเทียมวงโคจรต่ำๆตกลงมาเร็วขึ้น การสื่อสารผ่านดาวเทียมก็อาจจะถูกรบกวนได้ครับ
ยังมีผลกระทบด้านอื่นอีกไหมคะ
มีครับ การสื่อสารและการนำทาง อย่างที่บอกไป แฟลร์ทำให้วิทยุ เอช เอฟ ดับ พายุแม่เหล็กโลกก็รบกวนสัญญาณวิทยุได้ และก็ทำให้สัญญาณ จี พี เอส เพี้ยนหรือใช้ไม่ได้เลย ซึ่งกระทบไปหมดครับ ตั้งแต่การบิน การเดินเรือ ไปจนถึงระบบการเงินที่ต้องใช้เวลาแม่น ๆ จาก จี พี เอส นักบินอวกาศ และก็ผู้โดยสารเครื่องบินที่บินสูงๆเนี่ยจะได้รับรังสีมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่มีพายุรังสีสุริยะ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับ
โห ถ้าลองนึกภาพเหตุการณ์แรงๆ จริง ๆ นะคะ เริ่มจากแฟลร์ทำให้วิทยุดับไปเลย แปด นาทีแรก จากนั้นไม่กี่ชั่วโมง พายุรังสีก็ตามมา คุกคามดาวเทียมนักบินอวกาศ แล้วอีกวันสองวัน ซี เอ็ม อี ก็พุ่งมาถึง ทำให้เกิดพายุแม่เหล็กโลก ไฟอาจจะดับ จี พี เอส รวน ดาวเทียมพัง มันดูเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนวุ่นวาย แล้วก็ร้ายแรงได้มากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันสามารถเกิดเป็นผลกระทบต่อเนื่องซ้อนๆกันไปได้เลย เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์อย่างเหตุการณ์แคริงตันปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ที่เป็นพายุแม่เหล็กโลกที่แรงที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาเนี่ยทำให้ระบบโทรเลขสมัยนั้น ถึงกับไฟลุก หรือทำงานได้เองโดยไม่ต้องต่อไฟเลย อันนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเลยครับว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ระดับเดียวกันนี้ขึ้นมาในยุคปัจจุบันที่เราพึ่งพาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กันเต็มที่ขนาดนี้ ผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจทั่วโลก จะมหาศาลขนาดไหน
การทำความเข้าใจแล้วก็พยายามพยากรณ์สภาพอวกาศก็เลยสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้เรามีเครื่องมืออะไรบ้างคะที่ใช้ศึกษาพลังงานที่มองไม่เห็น แล้วก็ปรากฏการณ์พวกนี้
ปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่น่าตื่นเต้นมากครับสำหรับการศึกษาดวงอาทิตย์ เรามีเครื่องมือสังเกตการณ์ที่ล้ำหน้ามากๆ ทั้งในอวกาศแล้วก็บนพื้นโลก ตัวอย่างเด่นๆ ในอวกาศก็คือ ยาน Parker Solar Probe ของ NASA ที่กำลังทำภารกิจที่เอ่อสุดยอดมาก คือบินเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์มากๆ จนแทบจะสัมผัสกับโคโรนาเลย เพื่อไปวัดสภาพแวดล้อมตรงจุดกำเนิดลมสุริยะโดยตรงเลยครับ
เข้าไปในโคโรนาเลย โห สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วมียานอื่นที่ทำงานร่วมกันไหมคะ
มีครับ ยาน Solar Orbiter ของ อี เอส เอ กับ NASA ยานลำนี้พิเศษตรงที่มันสามารถถ่ายภาพดวงอาทิตย์จากมุมสูงได้ทำให้เห็นขั้วของดวงอาทิตย์ได้เป็นครั้งแรกเลย นอกจากถ่ายภาพแล้ว ยานก็มีเครื่องมือวัดอนุภาค สนามแม่เหล็กในอวกาศด้วย เป้าหมายคือพยายามเชื่อมโยงสิ่งที่เห็นบนดวงอาทิตย์ เช่น แหล่งกำเนิด ซี เอ็ม อี หรือลมเร็วเนี่ย กับสิ่งที่ยานวัดได้ในอวกาศตรงที่มันบินผ่านไปครับ
แล้วจากพื้นโลกเราล่ะคะ มีอะไรที่ทรงพลังมาก ๆ บ้าง
บนพื้นโลกตอนนี้เรามีกล้องโทรทรรศน์สุริยะรุ่นใหม่ที่ทรงพลังที่สุดในโลกเลยครับ คือกล้องโทรทรรศน์สุริยะ Daniel K. Inouye ดี เค ไอ เอส ที ที่ฮาวาย กล้องนี้กระจกหลักใหญ่ถึง สี่ เมตร ทำให้สังเกตพื้นผิว และก็บรรยากาศชั้นล่างของดวงอาทิตย์ได้ละเอียดมาก ๆ เป็นประวัติการณ์เลย ช่วยให้เราเห็นโครงสร้างสนามแม่เหล็กเล็ก ๆ ที่เชื่อว่าเป็นต้นตอของพลังงานที่ขับเคลื่อนกิจกรรมต่าง ๆ ได้ชัดเจนขึ้นมากครับ
การทำงานร่วมกันของเครื่องมือเหล่านี้ ก็คงเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ในการไขปริศนาต่างๆ
ถูกต้องที่สุดครับ หัวใจเลยคือการสังเกตการแบบผสมผสานกัน Synergistic Observation ลองนึกภาพว่ายานพาร์เกอร์บินผ่านโครงสร้างอะไรบางอย่างในลมสุริยะ ยาน Solar Orbiter ก็ถ่ายภาพบริเวณบนดวงอาทิตย์ที่เป็นต้นกำเนิดโครงสร้างนั้นพอดี แล้วกล้อง ดี เค ไอ เอส ที บนโลกก็ซูมเข้าไปดูรายละเอียดสนามแม่เหล็กตรงแหล่งกำเนิดนั้นพร้อม ๆ กัน การเชื่อมโยงข้อมูลจากหลาย ๆ มุมมอง หลาย ๆ ระยะห่างแบบนี้ จะช่วยให้เราเข้าใจฟิสิกส์ที่ซับซ้อนของดวงอาทิตย์ได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นเยอะเลยครับ
ฟังดูเหมือนเรากำลังอยู่ในยุคที่ความเข้าใจเรื่องดวงอาทิตย์กำลังก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็เห็นชัดเลยนะคะว่า พลังงานที่มองไม่เห็นจากดวงอาทิตย์ ทั้งรังสีต่างๆ แล้วก็อนุภาคที่ไหลออกมาเนี่ยมีอิทธิพลลึกซึ้งซับซ้อนมากๆ ตั้งแต่การสร้างสภาวะที่เอื้อให้มีชีวิตบนโลก ไปจนถึงการเป็นภัยคุกคามต่อเทคโนโลยีที่เราต้องพึ่งพาในปัจจุบัน
ใช่ครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าทั้งให้คุณแล้วก็ให้โทษในเวลาเดียวกัน การทำความเข้าใจพลังเหล่านี้ให้ถ่องแท้ ก็เลยไม่ใช่แค่ความอยากรู้ทางวิทยาศาสตร์เฉยๆ แต่มันจำเป็นต่อการดำรงอยู่ แล้วก็การพัฒนาของพวกเราในระยะยาวด้วยครับ
น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามเล่น ๆ ไหมคะ
อืม อาจจะลองนึกภาพตามดูนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถพยากรณ์สภาพอวกาศได้แม่นยำมาก ๆ เหมือนที่เราพยากรณ์อากาศบนโลกทุกวันนี้ มันจะเปิดโอกาสอะไรใหม่ ๆ ให้เราบ้าง ในการปกป้องระบบต่างๆ ของเรา หรือแม้แต่การวางแผนภารกิจสำรวจอวกาศในอนาคต หรืออีกมุมหนึ่งก็ได้ครับ มีปริศนาอะไรเกี่ยวกับพลังงานลึกลับของดวงอาทิตย์ที่เราอาจจะยังมองข้ามไปอยู่ แล้วมันอาจจะเป็นการค้นพบครั้งสำคัญครั้งต่อไป
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดถึงอนาคต แล้วก็ความท้าทายที่รออยู่จริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการพูดคุยที่เจาะลึก แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ ๆ เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ให้เราค่ะ หากใครมีความคิดเห็นหรืออยากแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมก็สามารถร่วมพูดคุยกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และติดตาม Brain Nuggets Time Podcast สำหรับเรื่องราวความรู้ที่น่าสนใจแบบนี้อีกในครั้งต่อไป
สวัสดีครับ